โอเค วันนี้เรามาเขียนอะไรครับ
เขียนการบ้านอีกแล้ว
การบ้านอีกแล้วเหรอครับ วันนี้คุณครูให้ทำอะไรลูก ฮะ คุณครูให้ทำอะไรครับ ดูดูพี่ขาครับการบ้านนะครับวันนี้ครับ คุณครูให้เขียนเลขอะไรนะ เลขยี่สิบเอ็ดถึงเลขสาม
สิบ
สามสิบโอเคแล้วพี่ขาจะทำได้ไหมอ่ายี่สิบอ่าเขียนยี่สิบไปก่อนเห็นไหม
เขียนแล้ว
เอาเขียนแล้วพี่ขาเขียนเลขยี่สิบแล้วครับ มาดูว่า
เจียกตัวพ่อ
อะไรนะ
พ่อครับ
ครับ
ผมขอเอาปอสิบเขียนอันนี้ทุกตัวก่อนได้ไหม
อ่าได้ครับได้ได้ได้เขียนไปยี่สิบไม่ใช่สิบเอายี่สิบก่อนยอยักษ์ก่อนยอยักษ์ยอยักษ์สระอีไม้เอกก่อนลบออกก่อนครับลบออกก่อนอ่ายอยักษ์อ่ายอยักษ์สระอีไม้เอกยี่เอายี่ก่อน
โดยยี่
ยี่ <laughs> เขียนยี่ก่อน พี่ขาจะเขียนยี่ก่อนนะครับสิบไว้สิ
เขียนยี่แบบ
อ่าเขียนยอยักษ์ก่อนยอยักษ์อ่าสอง
ยอยักษ์
ยอยักษ์เหมือนเหมือนตัวนี้เลยยออียีอ่าสระอี
ตัวเดิมเหรอ
ใช่เหมือนกันเลยไม้เอกโอเคสออีบอสิบ
ไปบนที่
เอาเขียนไปสออีบอสิบนะสออีบอสิบมันเขียนออกวะหนู เมื่ออ่านออกมันมันทำไมทำไมที่สอนไม่ดำเลยครับ โอเคเขียนเหมือนกันเลยยี่สิบยี่สิบเขียนลงไป ดูว่าพี่ใครจะทำได้ไหม
เอาเลขไหนมา
เอาเขียนไปก่อนก็เลขไง
งอ
สองอ
สอ
สอส
สอ
สอสสงสอง
สอสอง
เอาเขียนสองอ่า
เอาอันนี้กับอันนี้มาใช่ไหม
ใช่ใช่เอาตัวนี้มา
เอาที่ทำแบบนี้เหรอ
ก็เหมือนกันต่อตรงนี้ไงสองสองอสออ๋อสอเสือไม่ใช่ออ่างครับ
สอ
นี่ไงนี่ไงสองสอง ฮ่า <laughs> พี่ขับบอกว่าพี่ขับบอกถ่ายวิดีโอให้ขาหน่อยค่ะ พี่ขาจะไปไหนนะ
ไปเครื่องบิน
พี่ขาจะขี่เครื่องบิน <laughs> พี่ขาจะหาอะไรนะ พี่ขาหาเปา พี่ขาหาอะไรพี่ขาจะหาตังค์ไปขี่เครื่องบินไปหาเปาเปา
แล้วก็ ก็คือถึงบอกว่าไม่ได้เล่นกับบอกมานาน
<laughs> โอเคอาเขียนไปสองสอง โอเคงองู เอาอ่านว่ายี่สิบสอง
ยี่สิบสอง
โอเคต่อไปเป็นอะไร
บ๊ายบาย
เป็นอะไร นี่ต่อไปเป็นยี่สิบสาม
ยี่สิบสาม
เอาแค่นี้ตัวมาต่อท้าย
ต่อท้าย
เอาเอานี่เหมือนเดิมเอายี่ยี่สิบเหมือนเดิม
เอายอยักษ์มัน
ยออียีเป็นยี่ซออีบอสิบเหมือนเดิมแล้วก็
เอายอยักษ์ทุกอันเหรอ
ยอยักษ์ไปก่อนซออีบอสิบเลย
เอาแต่ยอยักษ์เหรอ
ซอเสือด้วยสิสิบนะ โอ้ยคนไม่ดูเลยอุ้ยโอเคครับพอแค่นี้ก่อนนะครับมันจะไม่เสร็จครับ